สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจในการใช้งานโซลาร์เซลล์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Micro inverter on grid นะครับ เป็น micro inverter ตัว พันหกร้อย วัตต์นะครับ ที่เราซื้อมาที่ผมนะครับซื้อมา จาก เพื่อนในกลุ่ม โซลาร์เซลล์นะครับ ก็วันนี้จะมาสรุปนะครับว่า หนึ่งเดือนนะครับ มันสามารถผลิตพลังงานได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้รวมรวมทั้งเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะ ก็เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่า รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์กับ Micro inverter หนึ่งตัวนะครับ ก็ จะผลิตพลังงานได้เท่าไหร่นะสำหรับเดือนนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตัวพลังงานรวมนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับที่เราผลิตได้ทั้งหมดนะ คือ สามสิบแปด หน่วยหรือว่า สามสิบแปด กิโลวัตต์นะครับ ก็ อันนี้เป็นรวมนะครับ อันนี้จะเป็นแรงดันไฟนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น กำลังไฟที่ผลิตได้ตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น กระแสนะครับ กระแสที่ผลิตได้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพันมิลลิแอมนะครับ ก็ รวมแล้วจะประมาณนี้นะครับ ตกอยู่ประมาณวันละหนึ่งหน่วยนะครับสำหรับแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแผง แล้วก็ Micro inverter หนึ่งตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาสรุปรายเดือนให้ฟังนะครับว่าวันนี้เอ่อเดือนนี้ Micro inverter หนึ่งตัวกับแผง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแผงเนี่ย ผลิตพลังงานทั้งเดือนได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณครับ